กาลามก จงฟังหูไว้หู ครั้งหนึ่งในป่าหิมพานต์ พระโพธิสัตว์เกิดในกำเนิดกา หากินร่วมกับฝูงกาทั้งหลายในเมืองพาราณสี วันหนึ่ง ปุโรหิตของพระเจ้าพาราณสี มีความประสงค์จะออกไปงานพระราชพิธีในพระนคร จึงอาบน้ำชำระร่างกาย แต่งตัวด้วยเครื่องประดับเต็มยศ เดินออกจากบ้านเพื่อไปยังพระราชสำนักด้วยความภาคภูมิใจ ที่เสาประตูเมืองมีกาสองตัวกำลังจับคู่สนทนากันอยู่ กาตัวหนึ่งเห็นปุโรหิตเดินแต่งตัวเต็มยศมาก็นึกสนุก จึงปรึกษากับเพื่อน เพื่อนเอ้ย วันนี้เรามาเล่นสนุกกันสักวันเถอะ ท่านปุโรหิตกำลังเดินมาด้วยความภาคภูมิ ข้าจะขี้รดหัวท่านปุโรหิตเอง ปุโรหิตคงจะโกรธแค้นโวยวายไม่น้อยเลย อย่านะเพื่อน กาอีกตัวหนึ่งคัดค้าน อย่าไปเล่นสนุกอย่างนั้น พราหมณ์ผู้เป็นปุโรหิตเป็นคนใหญ่คนโต ขึ้นชื่อว่าการก่อเวรกับผู้ใหญ่อันตรายร้ายแรงนัก อาจมีอันเป็นไปถึงหมู่ญาติของเราด้วย แกมันขี้ขลาด คิดมากไปเอง กาเกเรพูดค้านอีกว่า ถ้าแกไม่มีฝีมือในการหยอดขี้ลงหัวคน ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ว่าแล้วก็บินไปเกาะที่ตรงที่พราหมณ์ปุโรหิตผ่าน แล้วหยอดขี้ลงบนหัวของปุโรหิตพอดิบพอดี ขี้ราดตั้งแต่หัวไหล่จดลงเท้า พราหมณ์ปุโรหิตแหงนหน้าขึ้นดู เห็นกาบินไปก็โกรธ จึงคิดผูกอาฆาตว่า เราต้องหาวิธีกำจัดกาให้หมดไปจากพระนครให้จงได้ ครั้งนั้นมีหญิงทาสีคนหนึ่ง รับจ้างซ้อมข้าวของชาวบ้าน เมื่อซ้อมข้าวเสร็จแล้วก็นำมาผึ่งแดด เฝ้าดูที่ประตูบ้าน ด้วยความเหนื่อยอ่อน จึงเผลอหลับไป แพะซึ่งหากินอยู่บริเวณนั้นแอบเข้ามากินข้าวที่นางผึ่งเสียเกือบครึ่ง นางทาสีโกรธมาก จึงนำไฟมาจุดใต้ แล้วคอยทีให้แพะเข้ามากินอีก พอแพะเข้ามากินอีก นางจึงเอาไต้ ที่จุดไฟลุกโพลงจี้เข้าที่บริเวณขนแพะ ไฟลุกไหม้ขนแพะไปทั้งตัว ด้วยความร้อนและตกใจ แพะจึงวิ่งเอาตัวไปเฝือกับกองหญ้าแห้งซึ่งเป็นอาหารของช้าง ไฟลุกกองหญ้าอย่างรวดเร็ว ลามไปติดโรงช้าง ไฟลุกท่วมไปหมด กว่าจะนำช้างออกจากโรงได้ เศษไฟก็ตกลงถูกช้างพองไปแทบทั้งตัว พระราชาสั่งให้สัตวแพทย์ทำการรักษาอย่างดีก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้ทันท่วงที จึงรับสั่งถามพราหมณ์ปุโรหิต ท่านพราหมณ์ ท่านรู้จักยารักษาแผลไฟไหม้ช้างบ้างไหม ปุโรหิตเห็นได้โอกาสที่จะแก้แค้นกาได้ จึงกราบทูล ข้าพระพุทธเจ้ารู้พระเจ้าข้า แต่ยานั้นเข้าสมุนไพรที่หาได้ยากอย่างหนึ่ง คือมันเหลวจากสมองของกา ตามธรรมดากาเป็นสัตว์ที่มีความหวาดระแวง มันเหลวจึงได้เป็นบางตัว หากพระองค์จะสั่งให้ฆ่าจนพบมันเหลวที่ตัวใดตัวหนึ่งได้ นั่นแหละจึงจะนำมารักษาช้างเหล่านี้ได้ พระราชาสั่งเกณฑ์ราชบุรุษที่แม่นธนูทั้งหลาย ออกเที่ยวล่ากาทั่วพระนคร ฆ่าแล้วให้ผ่าดูมันเหลวให้จงได้ นักแม่นธนูทั้งหลายจึงออกล่ากากันทั่วเมือง ก็ไม่อาจพบมันเหลวได้ กาจึงถูกฆ่าทิ้งไปเสียเป็นจำนวนมากด้วยประการฉะนี้ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดเป็นกาหัวหน้าฝูง มีกาเป็นจำนวนมากเป็นบริวาร อาศัยอยู่ในป่าช้าใหญ่แห่งหนึ่ง เมื่อได้ทราบข่าวอันตรายจากฝูงกาเช่นนั้นก็คิดว่า คนอื่นนอกจากเราคงไม่มีใครช่วยยับยั้งอันตรายจากมนุษย์ครั้งนี้ได้ จึงรำลึกเอาบารมีเป็นที่พึ่ง บินมุ่งตรงไปยังพระนคร ครั้นถึงตัวเมืองจึงบินเข้าไปทางช่องพระแกลหน้าต่าง ซ่อนอยู่ภายใต้พระราชอาสน์ เมื่อพระราชาออกประทับว่าราชการเหนือพระแท่น จึงแสดงตัวให้พระราชาเห็น พวกราชบุรุษต่างจะจับกานั้นฆ่าทิ้งเสีย แต่พระราชาทรงห้ามไว้ กาโพธิสัตว์จึงรำลึกเอาบารมีเป็นที่พึ่ง แล้วเข้าไปใกล้พระราชา กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ธรรมดาพระราชาต้องไม่ลุแก่อำนาจความรัก โกรธ และความหลง จึงจะชอบ จะทำการสิ่งใดควรพินิจโดยรอบคอบว่าสิ่งนั้นจะเป็นผลสำเร็จหรือไม่เพียงใด ถ้าทำไปด้วยความหลงใหลมัวเมา ย่อมเกิดโทษแก่คนอื่นโดยไร้เหตุผล พระราชาทรงสงสัยว่าเหตุใดกาจึงกล่าวเช่นนั้น จึงตรัสถาม เจ้ากาเอ้ย เจ้าทำผิดอะไรหรือ เจ้าจึงมาตัดพ้อต่อว่าเราถึงที่นี่ จงบอกมาเถิด เราจะรับฟังโดยดี กาจึงกราบทูล ขอเดชะ มหาราช ปุโรหิตของพระองค์ตกอยู่ในอำนาจเวร เคียดแค้นฝูงกา เพราะเหตุที่กาเกเรตัวหนึ่งถ่ายอุจจาระลงรดศีรษะ จึงกล่าวมุสาวาทให้พระองค์เอามันเหลวจากกาเพื่อแก้แค้น มันเหลวของกานั้นจะหาที่ไหนได้ เพราะโดยธรรมชาติกาไม่มีมันเหลว พระราชาจึงตรัสถามว่า เหตุใดกาจึงไม่มีมันเหลว ก็กาทั้งหลายมีความหวาดระแวงภัยอยู่เป็นนิจ จึงไม่มีมันเหลวในตัว พระเจ้าข้า แล้วกาก็ทูลเตือนพระราชาต่อไป ข้าแต่มหาราช ธรรมดาพระราชามิได้ใคร่ครวญโดยรอบคอบแล้ว ไม่ควรประกอบราชกิจใดๆ เพราะจะก่อความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นอย่างใหญ่หลวง เช่นที่พระองค์ให้กระทำแก่พวกกาอยู่ในขณะนี้ พระราชาทรงเลื่อมใสในคำสอนของกาโพธิสัตว์ จึงให้ราชสมบัติเป็นการบูชา แต่พระโพธิสัตว์ก็ถวายคืน และขอให้พระราชาตั้งอยู่ในศีลและให้อภัยแก่สัตว์ทั้งปวง ตั้งแต่นั้นมาพระราชาทรงตั้งอยู่ในศีล และรับสั่งให้หุงข้าวให้ทานแก่ฝูงกาวันละถังทุกวัน จนถึงกาลอวสานแห่งชีวิต ชาดกเรื่องนี้มุ่งชี้ให้เห็นว่า คนที่เป็นใหญ่มีอำนาจนั้น ใช้อำนาจที่ตัวมีบังคับให้ผู้อื่นเป็นเครื่องมือของตัวได้ก็ต่อเมื่อตัวเองมีความฉลาด พินิจพิเคราะห์แล้วจึงสั่งการ ถ้าทำด้วยความเขลาเบาปัญญา บางทีกลับทำตัวเป็นเครื่องมือของคนอื่นโดยไม่รู้สึกตัว เช่น พระราชามีอำนาจเหนือปุโรหิต แต่ถูกปุโรหิตลวงใช้เป็นเครื่องมือทำการแก้แค้นฝูงกาทั้งหลาย จึงควรใช้ความระมัดระวังโดยรอบคอบ เมื่อมีผู้เสนอสิ่งใด อย่าเป็นคนหูเบา คือเชื่อโดยส่วนเดียว การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเป็นความดี แต่ฟังแล้วอย่าหลงเชื่อ ต้องพิจารณาด้วยปัญญาของตัวเองอีกชั้นหนึ่ง ดังที่โบราณสอนว่า ฟังหูไว้หู มิฉะนั้นก็จะต้องเสียใจ เช่นพระราชาได้ทรงกระทำแก่กามาแล้ว ดังคำโคลงสุภาษิตประจำภาคกล่าวไว้ว่า ความสิ่งใดเล่าล้นเหลือครู ควรตริตรองชั่งชูเที่ยงแท้ ฟังหูหนึ่งไว้หูหนึ่งชอบ หูไม่เบาความแม้ แม่นแล้วเลิศคุณ